ตอนนั้นเองเหล่าศิษย์สำนักคังเฉียงก็เข้ามาในป่าหวงหยวนลึกกว่าสิบกิโลเมตรแล้วทำให้ยิ่งเข้าใกล้เขตมืดมากขึ้นเรื่อยๆกลุ่มผู้ดูแลที่แอบตามหลังพวกเขามาอย่างเงียบๆในใจก็เกิดความตกตะลึงขึ้นมาระหว่างทางพวกเขาได้เห็นกับตาเลยว่าศิษย์พวกนั้นสังหารเหล่าสัตว์อสูรอย่างไรและพลังของพวกเขานั้นแข็งแกร่งขนาดไหนถ้าไม่เห็นด้วยตาของตัวเองล่ะก็เขาคงไม่มีทางเชื่ออย่างแน่นอนศิษย์ที่ถูกเรียกว่าขยะเหล่านี้แท้ที่จริงแล้วได้ซุกซ่อนพลังที่น่ากลัวเอาไว้ ปีศาจหนูฉีส่วนขั้นที่หนึ่งตาย สัตว์อสูรหินยักษ์ย้ายฉีส่วนขั้นที่สองตาย หมาป่าพฤกษาฉีส่วนขั้นที่สามตาย พยัคฆ์ลายหมอกฉีส่วนขั้นที่สี่ตาย หมีป่าฉีส่วนขั้นที่ห้าตาย จิ้งจอกไฟฉีส่วนขั้นที่หกตาย พวกเขาไม่รู้ว่าจะมีสัตว์อสูรตัวไหนบ้างที่ไม่ถูกศิษย์กลุ่มนี้สังหารในวินาทีเดียว แน่นอนว่าคนที่ตกใจมากที่สุดก็คือเติ้งชิวฉาน ในความทรงจำของนางหลินหมิงและคนอื่นๆไม่อาจบ่มเพาะพลังได้ ส่วนอูซินซินนั้นก็เพิ่งเริ่มบ่มเพาะพลังเมื่อไม่กี่ปีนี้เองแต่อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งที่ศิษย์กลุ่มนั้นแสดงออกมาก็เกินกว่าที่นางจะจินตนาการได้สัตว์อสูรที่ขวางทางพวกเขาไม่มีตัวไหนเลยที่ไม่ถูกสังหารในกระบวนท่าเดียว ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อสูรฉีส่วนขั้นที่หนึ่งถึงสามหรือขั้นที่สี่ถึงหกก็ดูอ่อนแอราวกับมดเมื่อเผชิญหน้ากับอูซินซินหลินหมิงและคนอื่นๆนางถึงกับสงสัยว่าต่อให้เผชิญหน้ากับสัตว์อสูรฉีส่วนขั้นที่เจ็ดแต่อูซินซินหลินหมิงและคนอื่นๆก็สามารถสังหารมันได้ในหมัดเดียว คนพวกนี้ไปเรียนรู้อะไรมาในสำนักคังเฉียง เติ้งชิวฉานยิ่งไม่เข้าใจสำนักคังเฉียงมากขึ้นทุกทีหลินหมิงและคนอื่นๆนั้นได้เปิดเผยความแข็งแกร่งของตัวเองออกมาทำให้นางอดสงสัยไม่ได้ว่าถ้าหากสุ่มเลือกใครสักคนในหมู่ศิษย์สำนักคังเฉียงออกมาพวกเขาก็โดดเด่นกว่านางหลายเท่าโดยเฉพาะอูซินซินและหลินหมิงสองคนนี้เพิ่งอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีเองแต่ยังมีความแข็งแกร่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคนที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะอย่างนางซะอีก ต่อหน้าเด็กเหล่านี้นางในฐานะหนึ่งในสามอัจฉริยะของเมืองทะเลทรายกลับรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก อัจฉริยะถ้าหากข้านับว่าเป็นอัจฉริยะแล้วเด็กพวกนี้ล่ะต้องถูกเรียกว่าอะไรปีศาจหรือสัตว์ประหลาดเติ้งชิวฉานยิ้มออกมาอย่างขมขื่นเกียรติยศและความมั่นใจที่สะสมมากว่ายี่สิบปีได้พังทลายไปในเวลาอันสั้น ตูม เกิดเสียงดังที่ด้านหน้าขึ้นอีกครั้งเมื่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นจางเหิงหยางกำลังเตะสัตว์อสูรฉีส่วนขั้นที่หกจนกระเด็นออกมากระดูกสันหลังของสัตว์อสูรฉีส่วนขั้นที่หกฟาดเข้ากับหินก้อนใหญ่ไม่ไกลนักจนทำให้หินก้อนนั้นแตกออกมาจากนั้นสัตว์อสูรก็ร่วงลงไปที่พื้นมันดิ้นอยู่ไม่กี่ครั้งก่อนจะแน่นิ่งไป มุมปากของเติ้งชิวฉานกระตุกขึ้นมาอีกแล้ว ระดับการบ่มเพาะของจางเหิงหยางนั้นอยู่ที่ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ห้าสูงสุดแต่สัตว์อสูรฉีส่วนขั้นที่หกอย่างแรดหลังเหล็กกลับโดนเขาเตะจนตายการต่อสู้นี้แทบจะถือได้ว่าโหดร้ายสุดๆต้องรู้ว่าแรดหลังเหล็กนั้นเป็นสัตว์อสูรที่มีการป้องกันที่ดี เติ้งชิวฉานจึงสรุปได้ว่าอย่าตัดสินเด็กเหล่านี้จากระดับการบ่มเพาะเพราะไม่งั้นจะโดนหลอกเอาจากนั้นก็เริ่มสงสัยชีวิตของตัวเองขึ้นมา เด็กพวกนี้แต่ละคนล้วนแต่งเป็นหมูหลอกกินเสือทั้งนั้น ไม่ไกลจากนั้นผู้ดูแลสามคนที่ตามจางเหิงหยางได้จดบันทึกสัตว์อสูรที่จางเหิงหยางฆ่าไปด้วยมือที่สั่นเทาเห็นได้ชัดเลยว่าจิตใจของพวกเขาในตอนนี้ไม่ได้สงบเลยสักนิดแม้ว่ามันจะไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาเห็นจางเหิงหยางโจมตีแต่พวกเขาก็ไม่อาจทำใจเย็นอยู่ได้อีก เมืองทะเลทรายกำลังจะเปลี่ยนไป ผู้ดูแลทุกคนต่างก็คิดแบบนั้นในใจ หลังจากที่การทดสอบหวงหยวนนี้จบลงยุคสมัยของสามอัจฉริยะของเมืองทะเลทรายจะผ่านไปและถูกแทนที่ด้วยยุคสมัยของศิษย์สำนักคังเฉียง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเมืองทะเลทรายจะมีแค่สองประเภทเท่านั้นหนึ่งคือศิษย์สำนักคังเฉียงและอีกหนึ่งก็คืออัจฉริยะนอกสำนักคังเฉียง นึกว่าเป็นสัตว์อสูรฉีส่วนขั้นที่เก้าซะอีกคิดไม่ถึงเลยว่าจะเป็นแค่แรดหลังเหล็กสัตว์อสูรฉีส่วนขั้นที่หกไปได้น่าเบื่อจริงๆจางเหิงหยางดึงเท้ากลับมาและเบะปากอย่างเสียดายไหนบอกว่าป่าหวงหยวนมีสัตว์อสูรที่ไร้กาจมากมายไงแต่พวกเราเดินมาไกลขนาดนี้ยังไม่เจอสัตว์อสูรฉีส่วนขั้นที่เก้าเลยสักตัว หลินหมิงเอ่ยแซวออกมาว่าบางทีเพราะรู้ว่าเจ้าจะมา พวกมันเลยพากันไปซ่อนตัวแทน จางเหิงหยางกรอกตาและพูดขึ้นมาว่าหลินหมิงอย่าพูดให้ขำไปหน่อยเลย พวกมันอาจจะกลัวเจ้ามากกว่าทำไมต้องมากลัวข้าด้วยล่ะ อู่โม่หัวเราะและพูดขึ้นมาว่าทุกคนไม่ต้องรีบร้อนไปที่นี่เป็นเพียงแค่เขตนอกคงยากที่จะพบกับสัตว์อสูรขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าได้แต่ข้าเชื่อว่าตอนที่พวกเราเข้าไปในเขตมืดน่าจะพบสัตว์อสูรขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าได้ไม่ใช่แค่สัตว์อสูรขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าเท่านั้นแม้แต่สัตว์อสูรระดับว่าส่วนพวกเขาก็อาจจะได้พบเขตนอกเทียบกับเขตมืดไม่ได้เพราะที่นั่นมีแต่สัตว์อสูรที่แข็งแกร่งกังสั่งสัตว์อยู่ส่วนสัตว์อสูรที่อ่อนแอก็ถูกขับไล่ออกมาที่เขตนอก เมื่อได้ยินบทสนทนาของพวกจางเหิงหยางกลุ่มผู้ดูแลก็ตากระตุกขึ้นมาแม้แต่มือที่ถือสมุดไว้ก็สั่นไม่หยุด เด็กพวกนี้บ้าไปแล้ว พวกเขาไม่คิดเลยว่าอูโม่หลินหมิงและคนอื่นๆไม่เพียงแต่ตั้งเป้าหมายไว้ที่สัตว์สูศูนย์ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าแต่ยังคิดที่จะเข้าไปในเขตมืดอีกด้วย